การดูแลออกกำลังกายด้วยการใช้ศาสตร์แพทย์แผนจีนมากระตุ้นเส้นลมปราณไหลเวียนนี้ปอดมันก็เป็นอวัยวะที่ขึ้นก่อเส้นลมปราณเรามีเส้นลมปราณปอดนะเส้นลมปราณของม้ามเส้นลมปราณหัวใจ เส้นพวกนี้มันไหลเวียนยังไงนะคะถ้าหากว่าพูดถึงเส้นปอดซึ่งเราจะต้องดูแลเสริมสร้างชี่หรือพลังของปอดเส้นลมปราณปอดมันก็จะเริ่มนะคะจากที่ตรงช่วงอกเนี่ยนะคะบอกไปทางหัวไหล่ไปที่ปลายนิ้วมันมีเส้นลมปราณหยางสามเส้นเส้นลมปราณอิงสามเส้นนะคะมันก็จะมีอีกสามเส้นวิ่งจากนิ้วขึ้นมาผ่านหัวไหล่แล้วก็ขึ้นไปที่ศีรษะหมอก็จะแนะนำนะคะเราก็กางแขนออกมาใช้ฝ่ามืออีกข้างหนึ่งตบไปตามเส้นลมปราณนะคะที่มันไหลมาที่เมื่อกี้หมอบอกสามเส้นข้างนอกสามเส้นข้างในเนี่ยซึ่งจะ เป็นการกระทบและเสริมสร้างให้ชี่กับหัวใจและก็ปอดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เอาทั้งสองข้างเลยนะคะ ซึ่งไปกระตุ้นนะคะเส้นลมปราณทั้งสามจุดละเมื่อเรามีเวลาว่างนะคะเราก็ตบไปอาจจะตบครั้งหนึ่ง สัก สองสาม นาทีถึงห้านาทีสองข้างอันนี้ก็เท่ากับเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนนะคะของชี่เลือดในเส้นลมปราณทำให้ปอดและหัวใจแข็งแรงขึ้นถ้ามีคำถามก็ถามเข้ามาได้เลยค่ะ หมอก็จะหาโอกาสมาตอบ